สวัสดีครับพบกับผมแคมป์ซื่อๆนี่แหละ ตอนนี้เราอยู่กับมะแอ
เด็กต้า
กำลังจะไปทำรั้วกันหมา เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์กันก่อน นั่นก็คือ ไม้ เอาไปหมดเลยทั้งสองอัน สองอันมันจะพอไหม ถ้าเรา เอาไอ้ตรงนี้อีกได้ไหม หลักมันอะ
เอาไม่ได้ หลักมันนะ
สอบถามก่อนคุณคิดว่ายังไงจะพอไหมไม้
ผมว่าน่าจะไม่พอนะครับ
<laughs> ทำไมอะไม่พอจะหาอะไรอะ
เราต้องไปหาฝั่งนู้นครับ
ขโมยเขาเหรอ
ขโมยแหละ ตอนนี้
<laughs> ไป
หมามันดื้อมากเลย
ไปเตรียมยกมา ได้ของแล้วเราก็ไปกันต่อ เดินไปเรื่อย เราต้องไปหาฝั่งของไอ้ผู้รับเหมาเพิ่มอีกมั้ง ใช่ไหม เราของผู้รับเหมาเพิ่มอีกแล้ว บรรยากาศครับ บรรยากาศเย็นๆสบายลม พัดวีวีครับวีวี โอ้ แสบตาแดด ไปครับยังไม่ถึงที่หมายนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ทำไม <laughs>
มันต้องอย่างนั้นสิ
อะไรนะว่าอะไรนะ
อย่าลืมกดกระดิ่ง
โอ้ยไม้ตีไปครั้ง
ใช่ไหมเขาพูดแบบนั้นใช่ไหม
เออ ไป ที่หมายแล้วครับแต่ต้องไปทำข้างนอกรั้ว เพราะหมาวิ่งเข้ามาจากทางนอกรั้วแล้วก็เข้ามาในคอนโด เป็นไงเหนื่อยยัง
ยัง
เหรอก็เรียกว่าเหนื่อยให้ดันพื้นอีกสัก10 ที
ไม่เหนื่อยครับ
ไปไหนต่อ
ไปหาไม้
ไปเลย เดี๋ยวเราต้องไปหาไม้กันเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าไม้ที่เอามามันไม่พอ ทำรั้วครั้งนี้กูคิดว่าจะกันหมาอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับอยู่
อยู่คือคนอยู่หรือหมา
คน หมารอด
<laughs> หมาก็
คนอยู่
หวังว่ามันคงจะไม่มาพังของเราอีกนะ
โอ้เราทำให้มาตรฐานเลย
มาตรฐานไหนอะข้อไหน มาตรฐานอะไร มาตรฐานข้อไหน
อ๋อ เอาไม้เยอะๆอะ
เอามาเยอะๆ
เราไปกัน
เราต้องไปขโมยก่อนใช่ไหม
อืม
ไปเลย รู้สึกว่าไม้จะหายากนะ เดี๋ยวเราต้องมาเอาเตรียมอุปกรณ์ก่อนคือบันได พวกสว่านพวกค้อนนะ เปิดไฟ เอามา เอาผีหลอกอีก ระวังหลอดไฟแตกนะเว้ย ไป แบกทะลุไปนี่แหละ <laughs> ระวัง <laughs> บอกว่าระวัง <laughs> บอกว่าระวัง
เล่นอะไรกันอะ
เล่นอะไรอ่ะ
ทำหมาอีกเหรอ
ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ไอ้
ฆ่ามันนะเว้ย อะไร
ป้องกันภัยหมา
มา
ตอนนี้ รู้สึกว่าหอบแดกแล้วครับ <laughs> หอบแดกแล้วครับ เล่นน้ำก่อนไหม โดนน้ำก่อนไหม <laughs> ไป เชิญครับท่านมะเอ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์มาแล้วครับ รอมะแออยู่ มะแอหายไปไหนไม่รู้เนี่ย เช็คก่อนใช้ได้ไหมเนี่ย นี่แหละครับมีแค่นี้สองอย่างพอ เอา นี่ไง ไปไหนมาวะ
เข้าห้องน้ำครับ
ขี้แตกเหรอ
ไม่ขี้แตกครับ
<laughs> ไป เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวประตูมันจะหนี ยาวไปยาวไป เฮ้ยเราต้องไปเอานี่ก่อน
อะไร
ดอก
<coughs> อยู่ไหน
ในรถ ดอกสว่านไม่มีนะครับ เราใช้เป็นอันนี้แทน ไขควงที่แถมมากับรถอะ ใช้ตัวนี้ก็ได้ ไหนไม่แอร์ลองใส่ดิ ลองใส่ ใส่ยังไงอะ
ใส่แบบไหนอันนี้
<laughs> ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนหัวนี่ หมุนหัวไอหัวสว่านอะ
เนี่ย
เออ ไอ้นั่นมันหมุนเข้าหรือหมุนออกนะหมุนออก หมุนออก มันไม่ได้มันทำไมมันเอียงกันนะ เออ ได้ไหม ยอมแพ้ยัง
มันใส่แบบไหนอ่ะ ฮะ
ใส่เข้าไปอย่างนั้นแหละแล้วก็หมุนให้ไอตัวข้างในมันล็อกเข้าตรงกลางระหว่างกลางของไอ้ไขควง เออแหละหมุนมาเรื่อยๆ เออ เออ นั่นแหละ แล้วก็เอาจับไว้อย่างนี้ เอามือกำ ตัวนี้ไว้ กำนะมันกำเลยแล้วก็กดเลย
แล้ว นะ
<laughs> กำแรงๆหน่อย ให้มันแน่น
มัน
ก
นั่นยังไงอ่ะ
ำกำไว้แล้วก็กด
ฮะ
อย่ายิง โอ้ เดี๋ยวเรามาบอมร่างกายก่อนทำนะ เตรียมหยิบสว่าน
เตรียมหยิบสว่าน
ตอนที่หนึ่ง
ตอนที่หนึ่ง
ตอนที่สอง
ตอนที่สอง ผมว่าแล้วมันตก ผมว่าแล้ว
เอาใหม่เมื่อกี้นี่แบตร่วง เอา เตรียมหยิบสว่าน
เตรียมหยิบสว่าน
ตอนที่หนึ่ง ตอนที่สอง
ตอนที่สอง
ตอนที่สาม
ตอนที่สอง
ใส่แบต
ใส่แบต
เช็คสว่าน
เช็คสว่าน
เก็บสว่าน
เก็บสว่าน
หยิบค้อนตอนที่หนึ่ง เอาไงหยิบค้อนตอนที่หนึ่ง
หยิบค้อนตอนที่หนึ่ง
ตอนที่สอง
ตอนที่สอง
ตอนที่สาม
ตอนที่สาม
เช็คค้อน
เช็คค้อน
ไม่ไปเช็คทำไมไม่ไปเช็คใส่กับไม้นู่นมันเช็คเลยใส่ของหัวผม
เสียนะ
โอเคเตรียมอุปกรณ์แล้วครับ ขำๆบันไดค้อนสว่านครบ เราต้องใช้อะไรอีกวะ เดี๋ยว ต้องไปหาไม้ใช่เราต้องไปหาไม้เราไปหาไม้ เมื่อกี้นี้ได้อุปกรณ์แล้วเหลือไม้ ไม้หาโคตรยาก เนาะ
ยากเลย ผู้รับเหมาไม่มาด้วยวันนี้
มันมีไม้แต่มันไม้สำหรับไอ้ ค้ำต้นไม้อ่ะคือยังเอาออกไม่ได้อ่ะ ไอ้รถมา <laughs> ไป อะไรวะเนี่ย โอ้ยกว่าจะข้ามมาได้ มาถึงแล้ว เพิ่งข้ามปีนข้ามมาถึงรั้ว นี่เป็นคลอง นี่ส่วนหมาอยู่ฝั่งนี้เนี่ย จะข้ามมา รั้วมันไม่ค่อยดีจะพังแล้วด้วย ไปไหนหมดแล้วหมา โอเคงั้นเดี๋ยวมาเริ่มลงมือทำกันเลย และแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับกับกำแพงเมืองจีนกันหมา สูงพอสมควรนะครับประมาณ2 เมตร 2 เมตรกว่า ไปดูสิตอนนี้จะมาได้อีกไหม คุณคิดว่าไง <laughs> กับผลงานชิ้นนี้
ผมว่ามันสุดยอดมากครับ
เดี๋ยวนี้
ผมว่ามันต้องมันผ่านมาไม่ได้แน่นอนครับ
ถ้ามาได้นี่ไหวใช่ไหม
ต้องไหว้มันเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องไหวมันถ้ามันมาได้
ใช่ ต้องขอเจ้าที่เจ้าทางอ่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเป็นอันปิดคลิปพอเท่านี้นะ โอเคไปกันเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ